เอาละค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่งานเก้าเส้นทางเก้าตำนานมรดกวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีไทยนะคะกลับมาเจอเจอกันในรอบนี้อะค่ะอย่างที่สัญญากันไว้นะคะว่าเราจะมาแจกรางวัลกันในรอบแรกนะคะสำหรับใครที่กำลังช็อปอยู่รีบเลยนะคะเพราะจะได้ลุ้นกันในรอบนี้ด้วยนะคะจะเป็นการแรนดอมหาผู้โชคดีนะคะที่จะได้รับเป็นรางวัลสร้อยคอทองคำหนึ่งรางวัลสำหรับรอบนี้ สิบสามนาฬิกาค่ะกติกาง่ายๆเลยสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมลุ้นรางวัลกับเราก็ง่ายๆนะคะ
ครับ นะครับสำหรับกติกาของเรานะครับคุณลูกค้าทุกๆท่านซื้อสินค้าตั้งทุกๆสามร้อยบาทขึ้นไปนะครับรับหนึ่งสิทธิ์ในการลุ้นรับรางวัลนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะฮะที่ลงทะเบียนล่วงหน้าสามารถรับได้อีกหนึ่งสิทธิ์นะครับในการลุ้นรับรางวัลนะครับโดยที่ทางเจ้าหน้าที่ของเราจะมีการแรนดอมแล้วก็จับรางวัลผู้โชคดีสำหรับรอบนี้บ่ายๆแบบนี้ สิบสามนาฬิกาตรงเป้งเราจะมีการจับแจกสร้อยคอทองคำหนึ่งรางวัลนะครับ
เอาละค่ะทุกท่านค่ะเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะเปิดเสียงโทรศัพท์ดังๆนะคะถ้าคุณเป็นผู้โชคดีเจ้าหน้าที่จะโทรติดต่อไปนะคะตามเบอร์ที่ให้เอาไว้นะคะเอาล่ะ
ครับผม
พร้อมนะคะทุกท่านค่ะพร้อมนะเราจะเริ่มแรนดอมกันแล้วนะคะหนึ่งรางวัลผู้โชคดีจะเป็นของใครถ้าพร้อมแล้วห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแรนดอมเลยค่ะ เอาละค่ะได้รายชื่อผู้โชคดีแล้วนะคะในรอบนี้หนึ่งท่านนะคะหนึ่งรางวัลนะคะยินดีกับผู้โชคดีของเราในรอบนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับหนึ่งรางวัลเป็นของคุณแล้วนะฮะ
โอ้โหสุดยอดเลย
แอบอิจฉาแอบอิจฉา
แอบอิจฉาเบาๆนะคะก็วันนี้เนี่ยนอกจากว่าจะได้เที่ยวชมในงานนี้แล้วเนี่ยนะคะยังจะได้ไปสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ชุมชนได้สินค้าดีๆนะคะแล้วก็ยังได้ช่วยเหลือชุมชนนอกจากนี้ยังจะได้ลุ้นรับรางวัลกันแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นท่านใดที่พลาดโอกาสในรอบนี้ไปยังมีให้ติดตามกันนะคะจนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งรอบ
ครับผม
นะคะรอบเย็นหลังมินิคอนเสิร์ตนะคะในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาด้วยยังไงก็ฝากไปช็อปกันเยอะๆนะคะไปเที่ยวไปชมไปสัมผัสไปเซลฟี่กันเยอะๆนะคะสำหรับงานนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวในรอบหน้าค่ะเราจะมาพร้อมกับศิลปินวันนี้จะได้จะเจอกับใครรอติดตาม สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ